พลอยสามสีสามสไตล์พลอยทั้งสามเม็ดนี้เป็นพลอยที่มีหลากหลายสีอยู่ในเม็ดเดียว หรือคนไทยเราจะเรียกว่าเป็นพลอยตลกครับ และด้วยความที่มีหลายสี และเป็นพลอยจากธรรมชาติทำให้ pattern การวางสีในพลอยแต่ละเม็ดจะไม่มีทางเหมือนกัน ซึ่งก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปด้วย นี่คือเสน่ห์ของพลอยชนิดนี้เลยครับพลอย particolorsapphire เริ่มจากเม็ดแรก pattern การวางสีของพลอยเม็ดนี้จะเป็นสีเขียวอยู่ตรงกลาง และถูกล้อมรอบด้วยสีเหลือง และพลอยเม็ดนี้เป็นพลอยที่มีสีสดทำให้พลอยเม็ดนี้มีเสน่ห์น่าดึงดูดและมีเอกลักษณ์มากๆครับเม็ดต่อมาจะมีโทนสีเหลืองและสีเขียวกระจายอยู่ทั่วเม็ดและเม็ดนี้เป็นแนวสี earth tone ให้ความรู้สึกว่าพลอยเม็ดนี้เหมือนลายพรางทหารดุดันแล้วก็เท่มากๆครับถัดมาเม็ดที่สามเม็ดนี้ก็จะมีโทนสีเหลืองสีเขียวและสีน้ำเงินกระจายอยู่ทั่วเม็ดเม็ดนี้จะเป็นโทนสีที่หวานและละมุนที่สุดเพราะเม็ดนี้มีโทนสีน้ำเงินผสมเข้ามามากที่สุดในบรรดาสามเม็ดทำให้เม็ดนี้มีโทนสีที่หวานเหมาะกับคนที่ชอบความละมุนและมีเอกลักษณ์ครับถึงแม้ว่าทั้งสามเม็ดนี้จะเป็นพลอย particolorsapphire ชนิดเดียวกันแต่ pattern การวางสีและเฉดสีก็แตกต่างกันออกไป ความรู้สึกก็จะแตกต่างกันออกไปเลยครับแล้วคุณชอบสไตล์ไหนมากที่สุดเม็ดหนึ่ง สอง สามลองคอมเมนต์มาบอกกันครับหรือถ้าคุณสนใจพลอยเม็ดไหนสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ